หากคุณเป็นคนชอบดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ และมีภาวะเสี่ยงเป็นไวรัสตับ ไขมันพอกตับ เบาหวาน คอเลสเตอรอลสูง ความดัน จุกเสียดบ่อยๆ อาหารไม่ค่อยย่อย อ่อนเพลีย และตาเหลืองนะคะ ลองมาฟังดูค่ะว่าเลซิตินมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ เลซิตินช่วยปกป้องตับจากการเกิดภาวะไขมันพอกตับ บำรุงตับ ป้องกันตับอักเสบ ป้องกันตับแข็ง บำรุงสมอง ช่วยพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างความจำ และลดอาการอัลไซเมอร์ในระยะเริ่มต้นได้ค่ะ ช่วยดูแลหลอดเลือดและหัวใจ ละลายไขมัน ป้องกันการตกตะกอนของไขมันในผนังหลอดเลือด ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้หลอดเลือดแข็งและตีบตัน ลดการดูดซึมคอเลสเตอรอล ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดเลวนะคะ ได้ถึง 50% เลยค่ะ ลดการเสี่ยงในการเกิดนิ่วในถุงน้ำดี เลซิตินจะเพิ่มความสามารถในการทำละลายของน้ำดี ทำให้สารแขวนลอยน้ำดีไม่จับตัวกันเป็นก้อนจนกลายเป็นนิ่วค่ะ จุดเด่นนะคะของเลซิตินก็คือเขาไม่มีข้อห้ามในทุกโรคเลยค่ะ ใครเป็นโรคอะไรก็สามารถที่จะทานร่วมกับยาประจำตัวได้นะคะ 1 กระปุกใหญ่ 680 บาท มีอยู่ 60 เม็ดค่ะ ทานได้ 2 เดือนนะคะ สำหรับ 1 กระปุกเล็ก 390 บาท มี 30 เม็ดค่ะ ทานได้ 1 เดือนค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ กดจิ้มลิงก์มาเลยค่ะ กดตรงปุ่มอธิบายเพิ่มนะคะ ตรงนั้นจะมีลิงก์ติดต่อกับแอดมินได้เลยค่ะ